เคยลองคิดกันไหมครับว่า ถ้าเกิดดวงวิญญาณของคนที่จากไปแล้ว ไม่ได้หายไปไหน แต่กลับกลายมาเป็นผู้พิทักษ์ศีลธรรมให้กับคนที่ยังอยู่ มันจะเป็นยังไง นี่แหละครับ คือแก่นเรื่องของนิทานร่วมสมัยที่น่าทึ่งมากๆเรื่องหนึ่งเลย จากหมู่บ้านในบ้านเรานี่เอง เป็นเรื่องที่ว่าด้วยความยุติธรรม ธรรมชาติ แล้วก็เหล่าผู้พิทักษ์ลึกลับ เอาล่ะครับ เรามาดำดิ่งไปกับตำนานเรื่องนี้กันดีกว่า ที่หมู่บ้านโพนข่าแห่งนี้เนี่ยนะครับ มันมีความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่เรื่องหนึ่งเลยนั่นก็คือ โลกของวิญญาณน่ะไม่ใช่ดินแดนที่อยู่ห่างไกลออกไปเลย แต่เป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์ที่คอยเฝ้ามองทุกการกระทำของเราอยู่ตลอดเวลา อย่างเงียบเชียบ เอาล่ะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในคืนที่เงียบสงัดคืนหนึ่ง เมื่อหลวงพ่อที่ชาวบ้านเคารพนับถือกำลังจะได้เจอกับผู้พิทักษ์ลึกลับตนแรก ซึ่งนี่เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นครับ คือในขณะที่หลวงพ่อกำลังเดินตรวจดูความเรียบร้อยรอบๆ วัดอยู่นั่นเอง จู่ๆก็มีเสียงเด็กร้องไห้ดังแทรกความเงียบขึ้นมา แล้วในเงามืดนั่นเองครับ ที่ท่านได้เจอกับแม่เป๋า แต่นี่ไม่ใช่วิญญาณที่มาพร้อมกับความอาฆาตแค้นนะครับ แต่เป็นดวงจิตที่แหลกสลายไปด้วยความเศร้าที่ยังคงตามหาสิ่งที่เป็นที่รักที่สุด ไปตลอดกาล พอได้ฟังแบบนี้เจตนาของแม่เปิดก็เลยชัดเจนขึ้นมาทันทีเลยครับ คือท่านไม่ได้มาเพื่อจะมาหลอกหรือมาทำให้ใครกลัวเลย แต่มาเพื่อจะส่งคำเตือนที่สำคัญมากๆว่า ชีวิตของเด็กคนหนึ่งมันมีค่าแค่ไหน และเพื่อปกป้องเด็กๆที่บริสุทธิ์จากความผิดพลาดของผู้ใหญ่ แต่ว่าการปรากฏตัวของแม่เปิดในคืนนั้นน่ะ เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ เพราะอีกไม่นานการรวมตัวของเหล่าดวงวิญญาณครั้งสำคัญกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อผู้พิทักษ์ตนอื่น ๆ ที่มีพลังมากกว่า เริ่มเผยตัวออกมาจากเงามืด วิญญาณตนที่สองที่ปรากฏกายขึ้นมาก็คือเจ้าแม่ตะเคียนครับ ผู้เป็นเหมือนจิตวิญญาณที่คอยปกปักรักษาต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ ความโกรธเกรี้ยวของท่านเนี่ยมันรุนแรงซะจนสัมผัสได้เหมือนกับลมพายุเลยล่ะครับ เพราะว่าอาณาเขตของท่านกำลังถูกรุกราน แล้วจากนั้นไม่นาน ผู้พิทักษ์ตนที่สามก็ปรากฏตัวตามมา ท่านคือ ผีตาแหก ผู้คุ้มครองท้องทุ่งนา ท่านมาที่นี่ก็เพื่อทวงความยุติธรรมคืนให้กับชาวไร่ชาวนาที่กำลังโดนเอาเปรียบ ทีนี้เป้าหมายของเหล่าวิญญาณก็เลยชัดเจนแล้วครับ พวกท่านไม่ได้มารวมตัวกัน เพื่อจะมาหลอกหลอนใคร แต่มาเพื่อตั้งศาลเตี้ย เพื่อพิพากษาชายคนหนึ่งที่ทำบาปอย่างมหันต์ทั้งที่รู้ตัวดีอยู่แก่ใจ แต่ก็ยังทำ ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวมันลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้น หลวงพ่อท่านก็ได้ใช้ปัญญาของท่าน ชี้แนะเหล่าวิญญาณให้เห็นถึงเส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างผู้พิทักษ์กับปีศาจซึ่งเส้นบางๆที่ว่านั้นก็คือ ความเมตตานั่นเองครับ เพราะท่านสอนว่า ความยุติธรรมที่แท้จริงน่ะ มันต้องมาจากความกรุณา ไม่ใช่การล้างแค้น แล้วไอ้ข้อกล่าวหาที่สภาวิญญาณแห่งนี้เอามาเปิดโปง มันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า การกระทำอะไรของชายคนนี้ ที่มันเลวร้ายซะจนเหล่าภูตผีต้องออกโรงเอง นี่คือบัญชีบาปของเขาครับ เป็นเหมือนบันทึกการกระทำผิดต่อทั้งธรรมชาติ และเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองเลย แต่ละข้อหาเนี่ยก็เปรียบเหมือนเส้นด้ายแต่ละเส้นที่กำลังค่อยๆ ถูกถักทอขึ้นมา เป็นตาข่ายแห่งการพิพากษาที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า และแล้วเราก็เดินทางมาถึงฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องราวกันแล้วครับ ช่วงเวลาแห่งการเผชิญหน้า ตอนที่ชายชาวบ้านคนนั้นถูกจับได้คาหนังคาเขา โดยผู้พิทักษ์ทั้งสามตนจากโลกวิญญาณ การเผชิญหน้าเริ่มต้นขึ้นด้วยเสียงเรียกที่บีบหัวใจมากๆครับ แม่เปิดใช้เสียงของลูกที่จากไปของท่านเอง เพื่อพยายามจะปลุกจิตสำนึกที่มันหลับไหลอยู่ในใจของชายคนนั้นให้ตื่นขึ้นมา ทันใดนั้นเองครับ มันเหมือนกับว่าป่าทั้งป่ากำลังลุกขึ้นมาต่อต้านชายคนนี้ เจ้าแม่ตะเคียน ผู้พิทักษ์แห่งพงไพรทำให้เขาได้รู้ซึ้งถึงพลังแห่งความโกรธของธรรมชาติอย่างเต็มรูปแบบ พอเขาพยายามจะวิ่งหนี ทางหนีกลับถูกปิดตายโดยผู้พิพากษาตนสุดท้าย นั่นก็คือ ผีตาแหก ผู้พิทักษ์ผืนดินที่เขาเพิ่งเหยียบย่ำทำลายไป วินาทีนั้นเอง เขาก็รู้ตัวครับว่าไม่มีทางหนีอีกต่อไปแล้ว ในขณะที่ชายคนนั้นตัวสั่นงันงกด้วยความกลัว แล้วก็วิงวอนขอชีวิตนะครับ มันก็มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมา ว่าจริงๆ แล้ว เหล่าวิญญาณต้องการอะไรจากเขากันแน่ และนี่คือคำตัดสินของพวกเขาครับ สิ่งที่เหล่าวิญญาณต้องการ ไม่ใช่ชีวิตของเขา แต่เป็นบางสิ่งที่มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก นั่นก็คือความสำนึกผิดจากใจจริง และการยอมรับในความผิดที่ตัวเองได้ทำลงไป เอาล่ะครับ ทีนี้เราก็มาถึงบทสรุปของเรื่องราวกันแล้ว เป็นช่วงเวลาที่ความมืดมิดกำลังจะถูกแทนที่ด้วยความหวัง บนเส้นทางสู่การไถ่บาปของชายคนหนึ่ง เพื่อที่จะพิสูจน์ความสำนึกผิดของตัวเองนะครับ ชายคนนั้นก็ได้ลงมือทำในสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่แค่เพื่อชดใช้ความผิดที่ตัวเองก่อไว้เท่านั้น แต่เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากข้างในสู่ข้างนอกอย่างแท้จริง และนี่คือบทเรียนสุดท้ายที่ทรงพลังมาก ๆ จากหลวงพ่อครับ ท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยว่า บาปน่ะมันก็เหมือนกับเงา ที่ไม่ว่าเราจะทำกี่ครั้ง มันก็จะคอยติดตามเราไปทุกที่ แต่การสำนึกผิดก็เปรียบเหมือนแสงสว่าง ที่ถ้าเราจุดมันขึ้นมาเมื่อไหร่ เงานั้นมันก็จะหายไปเอง สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องเล่าจากอดีตเรื่องนี้ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้กับพวกเราในยุคปัจจุบัน ว่าเรื่องนี้มันสอนอะไรเราเกี่ยวกับสายใยที่มองไม่เห็น แต่ไม่สามารถตัดขาดได้ ระหว่างการกระทำของคนเรา ชุมชนที่เราอยู่ และโลกธรรมชาติที่คอยโอบอุ้มเราเอาไว้ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ